สนิมแบบนี้เราจะรอบหนึ่งนะครับหรือว่านำมีดไปถ้ามีดเป็นสนิมแบบนี้เราจะทำอย่างไรกับมีดก่อนที่เราจะนำมาใช้งานนะครับในวันนี้ทางช่องวิถีไทยพี h ชน n นลจะมาแนะนำวิธีดีๆในการกำจัดสนิมที่มีดแบบง่ายๆนะครับเราไม่ต้องซื้อน้ำยากัดสนิมด้วยนะครับแต่เราใช้สิ่งนี้ในการกำจัดสนิมที่มีด ให้ออกแบบง่ายๆเดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับถ้าเราปล่อยมีดจนมีดเป็นสนิมแบบนี้นะครับเราจะกำจัดได้แบบนี้เลยครับและเราไม่ต้องไปซื้อมีดมาใหม่ด้วยนะครับมีดหนึ่งเล่มราคาร้อยกว่าบาทเลยนะครับเราจะเตรียมภาชนะเพื่อใส่มีดกันเลยครับเป็นสนิมแบบนี้นะครับอย่าเพิ่งไปทิ้งอย่าเพิ่งไปช่างกิโลขายนะครับเรากำจัดได้ด้วยสิ่งนี้กันเลยครับคือ น้ำ,นำยาล้างห้องน้ำขวดหนึ่งนะครับประมาณไม่เกิน30บาทนะครับแต่เราทำให้สนิมที่มีดแบบนี้ออกได้แบบง่ายๆเลยครับโดยการนำน้ำยาล้างห้องน้ำนะครับเทใส่ลงไปเลยครับเมื่อเราใส่น้ำยาล้างห้องน้ำไปแล้วนะครับ แต่ปริมาณน้ำยาล้างห้องน้ำไม่เพียงพอเพราะว่าเราจะต้องให้มีดนะครับจมอยู่ในน้ำยาล้างห้องน้ำเลยนะครับเราจะผสมน้ำเปล่าลงไปเลยครับเราจะต้องให้มีดจมอยู่ในน้ำยาล้างห้องน้ำและส่วนผสมของน้ำเปล่าเลยครับเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะครับ ไม่เกินครึ่งชั่วโมงหรือว่า30นาทีนะครับเราจะกลับมาดูกันว่าสนิมที่เกาะอยู่ที่มีดแบบนี้นะครับจะหลุดออกไปหรือเปล่านะครับตอนนี้เราแช่มีไว้ในน้ํายาล้างห้องน้ำนะครับตอนนี้ผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วครับเรากลับมาดูมีดกันเลยครับเห็นน้ำแดงแดงไหมครับน้ำแดงแงโดนน้ำยาล้างห้องน้ำนะครับตัดสนิมออก จนน้าแดงแบบนี้เลยครับและเราจะนําขึ้นจากน้ํากันเลยครับเห็นด้านล่างไหมครับที่สนิมหลุดเต็มเลยครับเห็นที่สนิมไหมครับแดงๆเต็มเลยครับเนี่ยเดี๋ยวเราจะนําไปล้างกันด้านนอกนะครับที่สนิมเต็มเลยเห็นไหมครับแบบนี้นะครับได้ผลดีแน่นอนครับในการกําจัดสนิมที่มี ดูมีดของเราครับสะอาดขึ้นกว่าตอนแรกเยอะเลยครับและคลิปนี้นะครับถ้าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องทิไทยพีแช n เนลได้นะครับเห็นไหมครับที่สนิมหลุดออกไปเกือบหมดเลยครับเดี๋ยวเราจะต้องนำไปกําจัดที่สนิมด้านนอกอีกรอบหนึ่งนะครับเมื่อเราทําการกําจัดสนิมที่มีดจนออกเกือบหมดแล้วนะครับเราจะต้องมาทําความสะอาดอีกรอบหนึ่งนะครับ เราจะใช้ฝองซัฟฟอรใส่เข้าไปเลยครับและใช้แปรงทองเหลือนะครับขัดที่สนิมที่เกาะอ,อยู่บางๆหลังจากที่เรากําจัดไปแล้วนะครับก็จะออกหมดเลยครับและคลิปนี้ผมว่าทุกท่านนะครับจะได้รับประโยชน์ถ้ามีดภายในบ้านของเราเป็นสนิมเยอะๆนะครับใช้น้ํำยาล้างห้องน้ําได้เลยครับกําจัดสนิมที่มีดได้ผลดีเลยครับนําไปใช้ภายในครัวืของเราได้เลยครับ และขวดหนึ่งนะครับประมาณไม่เกิน30บาทนะครับแต่เรากําจัดสนิมที่มีมีดอันหนึ่งนะครับหรือว่ามีดเล่มหนึ่งนะครับเล่มละประมาณร้อยกว่านะครับคุ้มค่าแน่นอนครับถ้าเกิดว่าเรานํามีดไปทิ้งนะครับก็จะไม่คุ้มค่าเราจะเสียเงินซื้อมีดอันใหม่มาใช้นะครับมีดอันเก่าของเราก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมน,นะครับ เสร็จเรียบร้อยเราก็ล้างด้วยน้ําเปล่าอีกรอบหนึ่งนะครับเห็นมีดของเราไหมครับที่สนิมออกเกือบหมดเลยครับหรือว่าบางเล่มนะครับก็ออกหมดเลยครับขาวขึ้นเยอะเลยครับสนิมออกไปหมดเลยครับสําหรับเล่มนี้นะครับหลงเหลืออยู่บ้างเราก็ใช้แปรงทงเหลืองขัดเลยครับ เห็นไหมครับออกไปหมดแล้วครับเดี๋ยวผมจะนําผ้ามาเช็ดให้ดูนะครับว่าคีสนีมออกไปเยอะหรือเปล่านะครับเราจะมาดูกันทีละเล่มเลยนะครับเล่มแรกนะครับเดี๋ยวดูกันเลยครับคีสนีมออกเยอะหรือเปล่านะครับเห็นไหมครับขาวขึ้นเยอะกว่าตอนแรกเห็นไหมครับคีสนีมออกไปเกือบหมดนะครับ เล่มที่2ก็เหมือนกันนะครับที่สนิมออกไปเกือบหมดเลยครับ <C le af> เมื่อเราใช้มีดบ่อยๆนะครับมีดก็จะไม่เป็นสนิมแต่ถ้าเราทิ้งไว้นานๆโดยที่ไม่ใช้เลยนะครับมีดที่เป็นเหล็กแบบนี้นะครับส่วนมากจะเกิดสนิมขึ้นหรือว่าเกิดสนิมเกาะนั่นเองครับและหลังจากนี้นะครับเราก็ไปทําการลับนะครับด้วยวิธีต่างๆเพื่อนํามีดไปใช้ภายในกะเรือของเราอีกรอบหนึ่งนะครับหรือว่า นำมีดไปใช้ภายในกคะเหลืองเราได้ใหม่นั่นเองครับและคลิปนี้ก็จบเพียงที่นี้นะครับฝากด like, กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวิทัยพีชาแนลด้วยนะครับขอบคุณมากครับจตุทัยพีชาแนลครับผมถ้ามีที่บ้านของเรานะครับเป็นสนิมเราใช้วิธีง่ายๆโดยใช้น้ำํำยาล้างห้องน้ําขวดละประมาณไม่ถึง30บาทนะครับกําจัดสนิมที่มีของเราแบบได้ผลดีเลยครับ